สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ
ครับผม
ตรงนี้เลยครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ลุงแปงครับวันนี้เรามาที่ที่ไหนยังไงนั้นขอเรียนเชิญคุณหมอแนะนำกับท่านผู้
อ่า
ครับ
ชมด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอ่าอันนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ฟาร์มผมเป็นของคุณภรรยานะครับแต่ก่อนอื่นนะ
ครับผม อ่า
<laughs> ครับผม
ครับอ่ายังไงมาถึงบ้านแล้วนะครับ
ครับ
อ่าผมก็จะมีให้ก่อนเลยก่อนจะรับเราให้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่า
โอ้โหนะครับเราต้อนรับกันเลย
อ่าเราใช้โกฟีดจริงแต่ว่าเรามีสโลแกนว่า
ครับผม
อืม
โปร่งใสปลอดภัยได้กำไรเกษตรกรไทยไม่ขาดทุนครับรับรองว่า
โอ้โห นั่นเลยครับ นี่คือสโลแกน
อ่ะมอบให้ก่อนเลยครับของรัตนเกษตรนะครับผม
โอเค
ขอบคุณมากนะ
ครับรับ
ครับ
ครับ
มอบเสื้อ
ผมครับ
คุณหมอครับ
มาก่อนเลยนะครับ
ครับ
นะฮะ
อ่ะ ทีนี้นะครับอ่า
ผมพาดบ่าไว้เลย
พี่หมอ นะครับ ขอให้พี่หมอบอกพี่น้องเรานิดนึงนะครับ ว่าสถานที่ตรงเนี้ยมันคือร้านอะไรแล้วก็ตั้งอยู่ตรงไหน
ครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นร้านรัตนการเกษตรนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับการเกษตรทุกชนิดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ส่วนตัวผมเองนะครับก็ เป็นเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นะครับอยู่ที่อำเภอหนองกี่นะครับ
โอ้ ครับ
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมนะครับ
ครับ
สำหรับโกรฟีดนะครับที่ที่ นำมาใช้นะครับก็สังเกตพื้นที่บ้านผมนะครับมีพื้นที่จำกัดแค่นี้นะครับ
อืม ครับ
แต่ผมกล้าที่จะทำฟาร์มหมูนะครับอยู่ตรงนี้
โอ้โห
อืม
นั่นก็คือ
เพื่อที่จะให้
ฟาร์มหมูนั่นเอง
เป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ
อืม
ให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เกษตรกรเรารู้ว่า ฟาร์มหมู สามารถตอบโจทย์ได้ไหมโกฟีดสำหรับโกฟีดในการที่จะกำจัดกลิ่นนะครับ
อืม
อืม
ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ถ้ามันใช้ไม่ได้จริงนะครับ ผมก็จะทำเป็นอย่างอื่นไปแทนเลี้ยงจิ้งหรีดอย่างนี้ก็ได้
อืม
อืม
แต่ตอนนี้ก็เลี้ยงมาประมาณสักสามอาทิตย์ได้นะครับ
ครับ
ครับแค่สามอาทิตย์นะฮะ
ก็ สามอาทิตย์ครับผม
ครับ
อ๋อแล้วประทับใจคุณหมอยังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ ผมประทับใจตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ก็อันดับที่หนึ่งนะครับเรื่องกลิ่นนะครับกลิ่นก็
อืม
อืม
ก็รู้สึกว่าจะ เป็นยังไง
ไม่มีกลิ่นนะคะ
ครับ
อื
คือ
ม
พี่น้องแถวบ้านใกล้เคียงอะค่ะ
ครับ
ครับ
คือผลตอบรับก็คือไม่ไม่ไม่มีกลิ่น
ไม่ใช่เขาเป็นหนี้คุณนะ
ไม่ ไม่มี
ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
<laughs> ไม่มีกลิ่นคือไม่มีกลิ่นของขี้หมู
ใช่
ไม่มีใครเดินมาบ่นให้เราได้ยินเลย
ใช่ ไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่มี
ยังครับ
ซึ่งปกติถ้าเลี้ยงกันอย่างนี้เนี่ยจะมันจะเป็นยังไง
อืม โอ้โหท่านผู้ชมครับอย่าลืมฮะอันนี้คือบ้านพักนะครับ
ครับ
ครับ
นะฮะบ้านพักของคุณหมอเองเลย
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็คอกหมูอยู่ตรงนี้เอง
ครับ
ครับ
ใกล้ๆนะครับคุณหมอก่อนอื่นนะครับขอทราบชื่อคุณหมอเพื่อเป็นเกียรติทางรายการหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ ครับผมก็สวัสดีอีกรอบนะครับผมนายองค์อาจศรีลำโกนะครับตำแหน่งเจ้าหน้าที่สัตวบาลอำเภอหนองกี่นะครับจังหวัดบุรีรัมย์
อืม
ครับ
สำนักงานบริษัทจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมนะครับ
ครับ
ก็ได้
และเดี๋ยวก่อนอื่นก็เจ้าของฟาร์มด้วย
อ๋อใช่
อ่า
นะเชิญแนะนำตัวหน่อย
เจ้าของที่
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะนางสาวอุบลรัตน์ศรีลำโกนค่ะ
ครับ ครับ
อืม เป็นเจ้าของฟาร์ม
ครับคุณหมอใช่ครับ
ครับ
ครับ
เป็นเจ้าของ
ทีนี้ เราก็จะให้คุณหมอเนี่ยพาไปดูฟาร์มไม่ไกลเลย
ครับ
อืม
ติดชายคาบ้านเลยเนี่ยแ
ครับ
ครับผม
ต่ไม่มีกลิ่น
ครับ
อ่า
นะมันเป็นไปได้ยังไง
ครับ
ครับ
เชิญเลยครับคุณหมอครับ
ครับผมเชิญครับ
ครับเชิญครับ
นี่แหละท่านผู้ชมครับเราก็มายืนอยู่หน้าฟาร์มหมูของคุณหมอแล้วนะฮะ
ครับผมทั้งหมดกี่ตัวครับคุณหมอครับ
อ่าสี่สิบตัวครับ
สี่สิบตัว
โอ้
ครับ
ปกติถ้าขี้หมูสี่สิบตัวนี่กลิ่นมันจะเป็นยังไง
โห
ก็ถ้า
หงายท้อง
ครับ
<laughs> แต่ตอนนี้คือไม่มีกลิ่นเลยขี้หมูนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆนิดหนึ่งได้ไหมครับ
อืม
ได้ครับก็ก่อนอื่นต้องบอกกันนะครับว่าไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะครับ
โอเคครับ อ่า
ครับ
เรามาเยี่ยมกันสดๆเลย
ก็ ใช่ครับอาเชิญครับเชิญ
อืม
ครับผมเชิญครับเชิญครับ
ครับผม
ครับ
นี่ครับมีหลักฐานอยู่นะครับนี่กระสอบโปรฟิตนะครับที่ยังใช้
ตอนนี้ผม ครับ
อื
อยู่
ครับก็
มครับ
โอ้โห
คือ จริงๆแล้วการใช้โกเฟของผมนะครับก็ประมาณว่าผมเป็นนักส่งเสริมผมก็อยากให้เกษตรกรนะครับที่เลี้ยงหมูนะครับตอบโจทย์ได้ก็คือว่าลดต้นทุนการผลิต
ครับ อืม
ต้นทุนการผลิตของหมูส่วนมากจะอยู่ที่อาหารนะครับ
ครับ
ก็จะช่วยให้เกษตรกรเนี่ย ทำสูตรอาหารขึ้นมาเองนะครับในบางส่วน
อืม ครับ
ที่น้ำหนักหมูพอที่จะเลี้ยงได้นะครับและไม่ขาดทุน
ครับ
การลดต้นทุนอาหารมันจะเป็นการเพิ่มรายได้ของเกษตรกรเกษตรกรก็จะอยู่ได้นะครับส่วนโกฟีที่นำมาใช้ก็ไม่ใช่เฉพาะเครื่องกินอย่างเดียวนะครับที่ตอบโจทย์
อืม ครับ
สังเกตนะครับว่าฟาร์มหมูผมจะไม่มีมุ้งลวดล้อมนะครับ
อื
มีเฉพาะผ้าผ้าแงงเขียวนะครับ
ม ครับครับ
ว่าการฝั่งบ้านเฉยๆนะครับเรื่องผิวหนังครับเรื่องผิว ส่วนมากยุงนะครับช่วงเรื่องยุงกับผิวหนังของหมูผมก็ใช้สูตรนะครับคือเอาโกฟีนะครับ
อืม
ใส่ในถังน้ำนี่ครับถังนี้ถังนี้นะครับแล้วก็ตักโกฟีใส่ผสมลงไป
โอ้
ครับ
ครับ
ฉีดพ่นบริเวณโดยรอบนะครับ
อื
ครับ
ก็เรื่องผิวหนังจะเห็นได้ว่า
ม
ก่อนที่จะมาอยู่นะครับก็จะมียุงนะครับ ดูดเลือดนะครับก็จะเป็นตุ่มเป็นตุ่มตอนนี้ก็หายครับผิวผิว
โอ้ อ๋อที่หมูเขามีตุ่มเยอะๆตามฟาร์มทั่วๆไปเนี่ยคือยุงมันกัด
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนมากจะเป็น
โอ
อื้ม
ยุงนะครับ
แล้วของของคุณหมอใช้สูตรยังไงครับบอกพี่น้องเรานิดหนึ่ง
อ่าตัวนี้ใช่ไหมครับผมก็อันดับที่หนึ่งก็คือการการกินก่อน
ครับผม ครับ
อืม
กินก่อนอาหารก่อนเรื่องการกิน
ครับ
ครับ
อ่าอันที่สองก็คือเรื่องอากาศก็แล้วกันเนาะ
ครับ
พ่นครับบริเวณโดยรอบนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าอ่าทำไมหมอมาทำฟาร์มอยู่นี้อยู่ในชุมชนนะครับ
อ่า
ครับ
ก็คือว่าอยากให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะบางคนไม่มีพื้นที่ที่จะไปทำฟาร์มที่อื่นไม่ต้องไปลงทุน
ติดเลย
อืม
เยอะมีพื้นที่ใช้สอยเล็กน้อยก็สามารถที่จะทำฟาร์มได้
ครับ
ครับ
นะครับก็เลยทำไมต้องเป็นหมูแม่พันธุ์เพราะว่าถ้าตรงนี้ตอบโจทย์ได้เราเริ่มต้นแต่แรกเลยครับเป็นหมูแม่พันธุ์
อ๋อ อื
ก็จะขยายลูกให้กับเกษตรกรต่อไปได้
ม
โอ
ครับ
ครับ
ครับเชิญข้างในเลยก็ได้ครับผม
้ ครับผม
ครับครับ
ครับ
จริงๆระบบฟาร์มไม่ได้มีอะไรมากมายครับเพราะว่าเราเราทำกันง่ายๆให้เกษตรกรทำได้นะครับ
ครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งขี้หมู ไหลลงไปนะครับจริงๆผมจะเป็นทำเป็นตะแกรงนะครับกั้นแล้วก็เป็นคลองน้ำผมคิดว่า
อืม ครับผม
อีกเหตุผลหนึ่งคือน้ำจากโกฟีดนะครับอาจจะเป็นลดต้นพืชต้นผักจะได้ผลเป็นน้ำกรองต่อไป
อื ม ครับ
ชั้นนะครับแผนต่อไปอันนี้หมูก็เลี้ยงประมาณ
ครับ
น้ำหนักเท่าก็อยู่ประมาณสัก สิบห้ากิโลเกือบเกือบนะครับนี่ครับ แมลงวันนี่ก็คือ จริงๆถ้าถ้าพูดถึงถ้าขนาดนี้จะเยอะกว่านี้แต่นี่ถือว่าไม่ไม่เยอะนะครับ
ครับ
เพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าแถวๆนี้นะครับมันก็มีฟาร์มอย่างอื่นนะครับด้วยก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
อ๋อคือแมลงวันเนี่ยมาจากฟาร์มอื่น
อาจจะมาจากที่อื่นนะครับ
นะครับผม
เพราะมีฟาร์มอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับอันนี้ก็ดูผิวพรรณนะครับ
ครับ
วันนี้ยังไม่ล้างห้องครับเพราะได้ไม่เตรียมอะไรเลยนะครับถ้าไม่ถังน้ำผมแยกสังเกตว่าผมแยกถังน้ำ
อื
คือถ้าหมูมีอาการไออาการป่วยนะครับผมก็จะเอาโกฟีผสมน้ำเลย
ม ครับ
สดๆให้กินเลยครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็ถามว่าใช้ปริมาณขนาดไหนพอดีก็ ของผมในขั้นทดลองผมก็ใช้ตามที่ผมคิดว่ามันน่าจะพอดี
ครับ
แต่ผมว่าก็พอดีนะครับเรื่องกลิ่นนะครับถ้าเข้ามานะครับใส่เสื้ออย่างนี้นะครับฟาร์มหมูนะครับไม่ต้องสี่สิบตัวหรอกครับห้าตัวนะครับเดินผ่าน
อืมกลิ่นติดเลย
ติดเลย ใช่ครับอันนี้
แต่นี่ไม่มีกลิ่นเลยนะเนี่ย
ไม่มีครับถ้าถ้าวิดีโอนี้นะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับโทรทัศน์มีกลิ่นนะครับน่าจะได้น่าจะไม่ได้มีกลิ่น
ได้
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมน่าจะไม่มีกลิ่นนะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าไม่มีกลิ่นเลย
ครับลุงเอกครับลุงแปงครับ จากที่เราได้มีโอกาสได้ลงไปดูฟาร์มของคุณหมอแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหมีความประทับใจหลายเรื่องแต่คงไม่พูด
ครับ
อยากให้คุณหมอนะครับได้เป็นคนบอกความประทับใจกับผลิตภัณฑ์โกรฟีดกับพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่นะครับ ฝากคุณหมอนะครับให้ฝากพี่น้องเรานิดนึงครับคุณหมอครับ
ครับนะครับสิ่งที่จะประทับใจนะครับไม่ใช่ว่าตอบโจทย์ว่าผมเลี้ยงหมูแล้วผมตัวโตราคาดีได้กำไรเยอะ
ครับ
ผมจะประทับใจที่สุดก็เมื่อผมสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรครับโดยที่ผมทำเป็นตัวอย่างก่อนเลย
โอ้
ครับ
นะครับให้ก่อนเลยถ้ามันตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ
ของเรานะครับโดยโดยเฉพาะการเลี้ยงสัตว์นะครับ ตรงนี้แค่ฟาร์มหมูนะครับจริงๆแล้วผมทดสอบกับทั้งไก่นะครับแล้วก็
โอ
อืม
โคเนื้อ้สัตว์ใหญ่นะครับโดยโคนะครับ
ครับ
ครับ
โคพันธุ์ ไทยแบ็กนะครับ
ไทยแบ็คโอ้
ไทยแบ็กนะฮะ
นะครับตอนนี้ก็ทำอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอศรีขอรภูมินะครับ
โหครับ
ครับ
ครับผม
ผสมเหมือนกันอาหาร
ครับ
อืม
แล้วก็ไก่นะครับเป็นไก่เนื้อนะครับ
ครับ
ครับ
ก็จะช่วยเรื่องกลิ่นนะครับแต่ตอนนี้ตอนนี้มีหมูอยู่
หมูนี่คุณหมอพิสูจน์เองเลย
ก็ทำเองเลยครับ
ครับผม
แต่ว่า
แล้วทีนี้ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มโคฟาร์มไก่
ครับ
ฟาร์มหมูใช้โกรฟีดเป็นตัวนำ
ครับ ใช้ตัวนี้แหละครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสามารถตอบโจทย์นะครับไม่ใช่ว่าโกฟีราคาแพงแล้วจะไปเพิ่มต้นทุนนะครับ
ครับ
ผมจะทำให้รู้ว่าการใช้โกฟีจะเป็นการลดต้นทุนนะครับ
ลดต้นทุนอืม
อันนี้เป็นแค่ก้าวแรกนะครับเราต้องไปดูที่ว่าลูกเกิดจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับอ่าตอนนี้เราเห็นได้ชัดแล้วเรื่องอ่าการเจริญเติบโตนะครับ
ครับ
เรื่องสีผิวเรื่องผิวเรื่องพยาธิภายนอก
อืม
หายนะครับแล้วก็เรื่องอ่า อ่า กลิ่นนะครับนี่ที่ที่ประทับใจเลยนะครับ
กลิ่นขี้หมู
แล้วผมก็ยังจะมี by-product นะครับก็คือว่า by-product อาจจะเป็น main ก็ได้นะครับคือน้ำนะครับน้ำขี้หมูตรงนี้จะกรองนะครับเป็นตะแกรงกรองแล้วก็จะเป็นบ่อสุดท้ายนะครับ
อืม ครับ
โอ้
ตัวนี้นะครับซึ่งภาคอีสานเรานะครับเกษตรกรรมและปศุสัตว์อยู่ด้วยกันนะครับอาจจะไปฉีดลดมันลดอ้อยอะไร
อืม
อาจจะเป็นเหมือนนาโนก็ได้นะครับ <laughs> ต่อไปนะครับ
สุดยอดเลย
คุณหมอก็จะเป็นผู้ที่สังเกต
อ่า ก็ครับ
ทดสอบทดลองด้วยตัวเอง
ก็ทดลองเองเลยครับ
ครับ
ครับ
ก็พยายามเก็บ record ให้เยอะที่สุดนะครับก็
อืมครับ
อาศัยไม่ใช่ว่าอาศัยแต่หลักวิชาการอย่างเดียวไม่ใช่ว่าใช่สิคุณเป็นหมอคุณทำได้ผมจะทำอะไรที่เกษตรกรซึ่งไม่ใช่หมอตั้มก็ทำได้
โอ้
ครับผม
ไม่ใช่อุบลรัตน์ก็ทำได้
ครับผม
อ
ครับผม
นะครับ
ืมครับ
เอาละครับต้องขอบคุณนะครับขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็ที่เจ้าของฟาร์มด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็มีโอกาสได้พาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมฟาร์มหมูนะครับซึ่งตัวท่านเองเป็นสัตวบาลนะครับที่อำเภอ
ครับผม น้องกี
ลำปลายมาศ อ่าลำเพิ่นอำเภอหนองกี่นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับลุงเอกก็ลุงแปงนะครับ ที่ห้องส่งกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ